กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู้ผู้สู้คนพ่อผมคือเกาเชฟนกแก้วสายฟูดการกินไว้ในใจนะครับ สวัสดีวันที่ แปด ตุลาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กะคือเก่านะครับอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับนี่ครับ นี่ครับประเทศที่สงครามบ่เลิกลานะครับเมื่อนี้วันที่แปดก็ยิงกันเบิดมือนะครับตั้งแต่เช้าจนฮอดเดี๋ยวนี้ก็ยังยิงกันอยู่ครับ อยู่ทั้งบนก็เป็นค่ายทหารเห็นบ่ครับอยู่พูนไกลๆมองขาวๆนะครับบ่ห่างจาก โมชาบชัวปานใดนะครับราคา อยู่หันกับแม่น ฉนวนกาซานะครับอยู่ใกล้ๆนะครับห่างกับประมาณ ห้าโลหกกิโลนะครับนี่ครับก็ถามว่ายิงกันบ่ยิงกันคู่มือนะครับ สำหรับอ่า สงครามนะครับก็เป็นเรื่องของทหารนะครับพลเรือนอย่างเกษตรกรพันแรงงานพันศึกของเขาก็มีหน้าที่ทำงานต่อไปนะครับ พี่น้องนี่ทำงานตอนนี้ก็เสียวนี่ครับ มาพี่เข้าไปแพ็คนะครับนี่ครับอันนี้คือประเทศอิสราเอลนะครับ เริ่มสีเย็นๆแล้วครับอุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่สูงสุดอยู่ที่สามสิบนะครับสามสิบองศาเซลเซียสนะครับ ยามมื้อเช้าก็เริ่มเย็นแล้วครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดองศานะครับยามมื้อเช้านะครับอันนี้เขาก็ขี่รถนะครับ นี่ครับ พายานพาหนะที่ดีที่สุดของเกษตรกรหรือว่าแรงงานผ่านศึกนะครับคือรถไถนะพี่น้องเอ้ยนั่งตายมันแต่รถไถนะพี่น้องนี่ อันนี้ อันนี้ก็คือบ่อขยะพี่น้องนี่บ่อขยะของอ่าชูว่านะครับหมู่บ้านชูว่านะครับผม อันนี้หัวนะครับหัว ทุกทุกหมู่บ้านหรือว่าทุกโมชาบนะครับต้องมีหัวนะครับพี่น้องนี่ อันนี้คือหัวโมชาบนะครับพี่น้อง ปีนเขายากอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ยากเกินความสามารถของแรงงานผ่านศึกปีนได้ก็ครับคันที่ปีนนะครับแต่ว่าบ่เหมาะแก่การปีนนะครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็หัวนะครับ อันนั้นก็มีสวนหมักนาว สวนหมักส้มเขียวหวานนะครับสวน โอ้หลายอย่างอยู่ครับอันนี้อันนี้ก็คือหมู่บ้านของผมอยู่นะครับโมชาบ ชัวนะครับนี่ครับนี่ อันนี้ก็ขี่รถไถอันนี้บ่าวทอมเป็นคนขับนะครับ รถไถก็คันบักข้าวอย่างนี้พี่น้อง นิวฮอลแลนด์นะครับนี่ครับนี่ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยนะครับแรงงานผ่านศึก เขายิงกัน คู่มือนะครับพูดพูดเห็นว่าแรงงานผ่านศึกขึ้นไปโยมต้นมะนาวเย่เย่อยู่เห็นว่าพี่น้องพุ่น พุ่น อันนี้นะครับพุ่นนะโอ้เขาเจ้าแต่งแต่งมะนาวเนี่ยพี่น้องอันนี้แคมแบ้แคมแบ้ครับ แต่งกิ่งมะนาวนะครับ นี่อันนี้ก็เดินทางกำลังจะไปโรงแพ็คนะครับ ตอนนี้ก็ บ่าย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 เกือบบ่ายสองนะครับบ่ายโมงกว่านะครับนี่ครับเขาก็จะไปโรงแพ็คต่อนะครับ ไปแพ็คหมากพริกนะครับ นี่ครับไปนี่ ไปนี่ไปห้องกับขับไปตามทางอ่อนหลอดนะครับ เดี๋ยวมันก็ฮอดเองครับของแคมป์ก็ได้ครับ คือเก่านะครับ ตามแผนนะครับ ไอ้เกือบรอเนาะนะครับ นี่ครับแรงงานผ่านศึกนะครับ โอ้เบิดกับทั้งขีปนาวุธจากอิหร่านเนี่ยโอ้จากหยังเป็นหยังนะครับแต่ว่าแรงงานไทยนะครับถูกปกป้องด้วยทหารอิสราเอลนะครับ คนทางบ้านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ปลอดภัยดีสู้ผู้สู้คนนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถยิงเข้ามาในหมู่บ้านได้นะครับ เพราะว่ามันมีหนึ่ง ไอ ไอรอนโดมนะครับ แล้วก็แพทริออตทูแพทริออตทีนะครับ สกัดขีปนาวุธชั้นบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็คือแคมป์แบนี่คืออบแก๊สปูอย่างอบแก๊สอยู่นะครับนี่ครับนี่ครับ บรรยากาศนี่ครับพี่น้องเบิ้งอันนี้เข้ามามาใหม่นะครับเอาตามแผนคือเขาครับไอ้เกือบรอเนาะ